สวัสดีค่ะ ช่วงโควิด อยู่เยอรมัน ไม่รู้ไปตัดยังไง ช่วงนี้ ก็เลยตัดสินใจ จะตัดผมตัวเอง มาเบิ่งเด้อบัดทีนี้สิเฮ็ดได้ทั้งอีท่าใด <laughs> มัดไว้แล้วผม เอาแนวมัดออกก่อนแล้ว ช่วงโควิดนะจ๊ะเนาะ ผัวอนุญาตให้ตัดผมสั้นแล้ว อยากไปเฮ็ดอยู่ หัก คือสิยังบ่ไปดอก สิตัดจำเคยเคยตัดเองก่อน สิได้อีท่าใดก็เอาท่านั้นแหละเนาะ มัดยางไว้ก่อน เอาเอาเอามันคือกลับ <laughs> อยู่เยอรมันกะ อยู่เหมาะๆแม่ๆนี่ล่ะ มื้อนี้ก็แดดก็ฮุบๆออกๆออกๆเข้าๆอยู่ฝนไอ้แดดก็ได้ แต่ไปตัดห้องอื่นผัดมืดหม้องนี้มันได้หน้าต่างสองบานนี่นะ เอาเด้อๆบัดทีนี้สมพ่ออันเมืองนอกเขาเจ้าหน้าต่างเขาเจ้ามาบานใหญ่ๆเนาะ เพราะว่ายามมันมืดก็มืด เอาขนาดใดเนาะอันนี้ <laughs> ขนาดนี้เนาะ ขนาดนี้เนาะ โอ้ย เอาขนาดนี้ก่อน ใครอยู่ตอนนี้ เมื่อคืนนี่เพิ่นอยู่ดีๆเพิ่นว่า อยากให้ตัดผม เพิ่นว่าอันตัดผมทรงเก่าเจ้านั่นก็ได้เพิ่นว่า ทรงเก่าผัดสั้นแขวะใบหูนี่ ยังว่าเอ้าคือจั่งใดเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ตัดผมสั้นหึงแล้วได้หลายปีดีดักแล้วตั้งแต่ได้กันมา มีเมื่อคืนนี่เอ้าว่า เบิ่งอีท่าใดบุนี่ล่ะว่าเจ้าตัดผมสั้นก็ได้เพิ่นว่า อนุญาตแล้ว เจ้านายอนุญาตแล้ว ลองเด้อบัดนี้ เป็นจั่งใดน้อนี่เนาะ เอ้ย แถมแถมแถมตกใจเจ้าของบ่ เป็นจั่งใดจ้ะ ช่วงโควิด ซื้อกับข้าวก็เป็นส่วนมากกับผัวไปซื้อส่วนหลายเดี๋ยวนี้ ยายณาไปส่วนน้อย บ่โป้พอปานใดดอกเนาะ <laughs> แม่นแก้ผ้าให้หมู่หมู่เบิ่ง โอเคบ่จ้ะ หึ ได้การอยู่บ่ <laughs> โป้แหน่จักหน่อย คิดพ้อสมัยแต่กี้ สมัยอั่น จารุณีดังฮิตใหม่ๆแต่กี้เนาะ สวัสดีคุณครูนั่นนะ พากันเฮ็ด เฮ็ดแต่ทรงนี้แหล้ว ซุเฮ็ดอย่างอื่นเฮ็ดบ่ค่อยเป็น เอาลงลง <laughs> เอิ้นสมัยแต่กี้ทรงจารุณี จารุณีสุขสวัสดิ์ สมัยแต่กี้นะ คืออยู่บ่ ได้ขนาดนี้แล้วเนาะ โอ้ย เบิ่ง <laughs> ตรงบ่บุนี่ <laughs> อ่ะ ได้ขนาดนี้ละ หวัดดีเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงจ้าหวัดดีจ้า ตัดวันพระอีกต่างหาก